สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักของราศีมังกรในทุกสถานะนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2024 สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line at TikTok รวมถึง New Channel นะคะ พลังเสียงดึงดูดความรักและความสำเร็จทุกเรื่องเลย ก็คือ Sound of Love by Sun Moonlight Love Reading นะคะ ถ้าท่านใดสนใจ คลิกไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้ Instagram ขออภัยค่ะ ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อน แล้วก็คนโสด คนคุยสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอทราบเรื่องราวความรักที่เป็นประเด็นของราศีมังกรนะคะ เดือนกันยายนมีอะไรอัปเดตบ้าง เรามาเช็คกันเลยนะ เช็คพลังงานของตัวเขากันหน่อย โห อาจจะ no contact นานแล้วนะคะ อาจจะถึงขั้น 10 เดือนเกี่ยวเนื่องกับหมายเลข 10 ตัวคุณเป็น 9 ถ้วย New Beginning อยู่ที่ฝั่งคุณนะ เป็น8ไม้เท้า แล้วก็ฝั่งเขาก็เป็นไพ่ของการคิดถึง ความรู้สึกอยากที่จะสื่อสารการ communicate นะ เดี๋ยวเรามาเช็คเลย อ๋อ แต่ยังสับสนอยู่นะ ยังไม่แน่ใจประมาณนี้นะคะ บทสรุปเป็นยังไง น่าจะยังเงียบๆอยู่นะคะเดี๋ยว clarify ฝั่งเขาให้ เนื่องจากว่ามี 5 ไม้เท้า 7 ไม้เท้า มีเกณฑ์จะติดต่อสื่อสารกลับมาไหม มีเกณฑ์อยู่นะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา แต่ทีนี้คุณอาจจะไม่ตอบกลับนะคะ ไม่ไปต่อเซโนอะไรประมาณนี้ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายทำเขา เพราะว่าพลังงานออกมาบอกว่าคุณ move on 100% เต็ม คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่ามันจบลงไปแล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะหวนคืนกลับไปนะคะ กลับมาก็คงจะยังรู้สึกไม่ไว้วางใจ เพราะว่าไพ่ High Priestess มันเป็นไพ่หลักระหว่างคุณกับเขา ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคงจะรู้สึกไม่ไว้วางใจกันและกันแล้วล่ะ มันน่าที่จะมีภัยเงียบทางความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ เรื่องมือที่3นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจับได้นะคะ เรื่องราวก็ยุติลงเป็นปกตินะคะ พลังงานตัวนี้มันยังอยู่ ภาพเหล่านั้นมันยังวนเวียนอยู่ ดังนั้นการกลับมาของเขาจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับคุณเลย เอาจริงๆแล้วพวกคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะมีคนคุยใหม่แล้วก็ได้เป็นชาวต่างชาตินะคะ อาจจะคุยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ เจอกันผ่านทางโซเชียล หรือว่ามีเกณฑ์การนัดเดทกันแล้วด้วยกับคนใหม่นะคนคนนี้เข้ามาก็ในจังหวะนรก <laughs> ในจังหวะนรก จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เข้ามาช่วงนี้หรือถ้าใครคิดจะกลับไปคิดให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้สึกแย่กว่าเดิม นิ่งๆไว้จะดีที่สุดมะ ปล่อยให้ความคิดถึงมันทำงานไปสักวันหนึ่งอะค่ะ มันจะหายแล้วเราจะทนได้ แล้วเราก็จะสามารถมีชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ เพราะว่าพลังงานเขาคิดถึงคุณแน่ๆ แล้วมีเกณฑ์จะติดต่อสื่อสารกลับมา ระยะเวลาอยู่ที่ 1 เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ หรือก็อยู่ในช่วงกันยายนเลยกันยายนเล็กน้อยแหละ เขาอาจจะมีการส่งข้อความทักทายมานะคะ แต่ว่าคำพูดของเขาอ่ะ คนคนนี้จะเสียเรื่องคำพูดนะ ความเป็นคิงถือไม้เท้า จะส่งมาขอโทษดีๆก็ไม่ขอโทษ ส่งมาลักษณะหึงหวงค่ะ แน่แหน่หึงหวงเนาะ ประมาณว่าก็ดูมีความสุขดีเนาะ ประมาณว่าแฟนใหม่หรออะไรประมาณนี้นะ แต่คุณไม่สนุกด้วยนะ คุณไม่สนุกด้วย พลังงานคุณนิ่งมาก แล้วก็ move on แล้ว 100% เต็ม เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ vice versa นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขา ก็ต้องบอกไว้นะที่นี้ว่า ถ้าคิดจะติดต่อกลับไปอยู่เฉยๆดีกว่า หรือควรจะใช้คำพูดที่ให้เกียรติกันและกันประมาณนี้ นิ่งไปเลยดีกว่านะคะ เพราะอนาคตวันข้างหน้านะ ต่อให้คุณพยายามกลับเข้าไป มันก็ไม่ work นะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายเจ็บเองก็ได้ หรืออาจจะสับกันได้นะเขาติดต่อมา มันไม่ work อยู่แล้วล่ะ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องเสียใจกลับไปนะคะ ไพ่สามดาบค่อนข้างชัด แล้วก็ไพ่อนาคตออกมาบอกเลยว่าคุณต้องการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ไม่ได้อยากได้คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิต ดังนั้นมีเกณฑ์ติดต่อกลับมา แต่คุณอาจจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ อาจจะสลับกันได้ มันมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ new relationship การได้พบเจอเนื้อคู่ life partner นะคะ ในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นคนคนนี้ 100% เต็ม คิดว่าคุณน่าที่จะ say no นะคะ เพราะไพ่มันออกมาบอกว่า say no คุณเริ่มต้นใหม่แล้วอะไรใดๆนะคะ พลังงานมันค่อนข้างชัด กลับมาก็ คุณก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายเลือกอีกอะระหว่างคนเก่าคนใหม่ ถ้ามันวุ่นวายนะก็ตัดออกเสียจะดีกว่านะคะ เพราะคนเดิมๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำให้เขาเสียใจ อันนี้ต้องคิดนะ อันนี้เราต้องให้เกียรติเขา เราจะไปดึงดันให้เขากลับมารักเราอยู่กับเราเหมือนเดิม อันนี้ ถ้าเกิดว่าเรารักเขาจริงนะ ปล่อยให้เขาไปมีความสุขเถอะค่ะ แล้วเราก็อยู่ในโซนของเรา วันหนึ่ง Universe ก็จะส่งคนที่เท่าเทียมมาให้คุณเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เกี่ยวเนื่องกับเดือน9เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติเกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงจะขอพรอะไรก็ขอให้คิดดีๆเนาะเพราะว่าจักรวาลเซเยสอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าขอพรในลักษณะที่จะให้ตัวเราเองติดกับดักแล้วก็เสียใจตอนหลังก็อย่าไปทำนะคะอย่าไปทำ พลังงานใหม่ที่จะเกิดขึ้นเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ คุณจะมีโอกาสได้แต่งงานสร้างครอบครัวกันในอนาคตอาจจะได้เจอนับจากนี้อีก3เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะเพราะมันอยู่ในอนาคตหรือถ้าได้เจอกันแล้วอีก3เดือน3อาทิตย์มีเกณฑ์มีข่าวว่าจะได้ออกเดทสานสัมพันธ์นะคะ หลายๆท่านอาจจะมีดีลกันเรื่องลูกอยู่ถ้าเป็นพ่อหรือแม่ของลูกก็ดีลกันได้แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์อ่ะมันจบแน่ๆแหละเขาหน้าที่จะไม่ไปต่อหรือคุณนะคะที่ ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาขอ ข้อความอนาคตจาก Romance Angel กันหน่อยนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นประเด็นนะมันน่าจะจบโดยสมบูรณ์เลยแหละ นะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองดีมากๆนะคะเวลาจะรักษาทุกอย่างให้ดีขึ้นได้จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้แล้วคุณก็จะได้มีโอกาสเปิดอกเปิดใจนะคะพบรักใหม่เรียนรู้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะอย่าให้พลังงานเดิมๆนะคะมาเป็นตัวคั่นกลางทำให้คุณไม่มีโอกาสได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าสิ่งเดิมนะคะมันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะคะการันตีว่ามันต้องดีกว่าเดิมอยู่แล้วเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คุณคนโสดนะคะคนโสดเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันหน่อยว่า จะเป็นอย่างไรนะคะอัปเดตเดือนกันยายนคนโสดนะว่า คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคู่หรือยังนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะคนโสด ขอทราบเรื่องราว ของคนโสดชาวราศีมังกรค่ะ คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ ไหนดูซิพลังงานเนื้อคู่มาแล้วนะคะอาจจะเป็นรักแรกพบอาจจะเจอกันในลักษณะที่ไม่คาดฝันเนี่ยพลังงานของเรียกได้ว่าเจอกันในลักษณะที่ช็อกสถานการณ์นะไม่คาดคิดนะคะปุบปับกระทันหันแล้วก็อาจจะเป็นรักแรกพบได้ด้วยกันทั้งคู่เจอกันในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ6ดาบเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางแบบไม่คาดคิดหรือว่าจะต้องแลกเปลี่ยนนะคะมีการเสียบางอย่างไปหรือมีเหตุสูญเสียบางอย่างแล้วก็ให้ได้ความรักให้ได้เจอคนคนนี้นะคะเช่นอาจจะเดินทางได้ข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับญาติเกี่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเดินทางไปเยี่ยมก็จะเจอความรักหรือว่ามีเหตุเดินทางไปต่างประเทศแทนคนที่เขามีเกณฑ์จะต้องไป นะคะ แล้วก็ได้เจอความรักนะ มีเกณฑ์ว่าความรักจะเข้ามาทักทายนะคะ แต่เพียงแต่ว่า ในช่วงเดือนนี้ มันมีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรเพราะว่าความรักที่จะเข้ามานะคะ คุณอาจจะต้อง ใช้เวลาตัดสินใจพอสมควร แต่ว่ามันปิดจบด้วย9เหรียญ มันดีมากๆเลยนะ มันน่าจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานเรื่องเงินด้วยแหละ ความรักคนนี้นะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณทางในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ หรือว่าจะได้รับโชคลาภเป็นของขวัญนะ โชคลาภทางความรักเป็นของขวัญนะ ประมาณนี้ อาจจะมีโชคมีลาภจากหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกร ราศีมังกร เดือนนี้มีโอกาสได้เจอความรักแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด คุณอาจจะโสดมานานแล้วนะ เพราะไพ่หลักก็คือไพ่เก้าเหรียญก็คือโสดมานานมาก หรือว่าเป็นคนที่ หมกมุ่นนะบ้างานนะคะ เรื่องความรักคุณมักจะบอกกับตัวเองในใจเสมอว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วในท้ายที่สุดโชคชะตาก็นำพาความรักมาให้ เจอในสถานการณ์ที่ต่างออกไปที่ไม่คาดคิดนะคะ อาจจะเจอผ่านทางการเดินทางได้ โซเชียลมีเดียได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้ เข้ามาแล้วเนี่ย คุณอาจจะตอนแรกอาจจะรู้สึกลังเลใจสักหน่อย เพราะว่าความสัมพันธ์ความรู้สึกอะที่มีให้กันมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วก็ได้นะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อน เคยคุยมาก่อนนะ เพราะพลังงาน2เหรียญหรือกับ1ไม้กับเด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันอาจจะเคยเจอเคยคุยกันมาก่อน อยู่ๆก็หายกันไปก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วบังเอิญมาเจอกันในโซเชียล หรือบังเอิญมาเจอกันในเรื่องของการเดินทางให้ได้เจอกัน เพื่อนร่วมงานเก่า คนคุยเก่าได้ คนที่รู้สึกดีเดิมๆได้ แต่ไม่ใช่คนรักเก่านะคะ ไม่ใช่คนรักเก่า ถ้าใครไม่ได้มีตรงนั้นนะคะ ก็อาจจะเจอเขาหรือเธอคนนี้ในสถานที่ที่คุณไปบ่อยๆอ่ะ ไปบ่อยๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น อยู่ๆ เอ้า มีเรื่องราวนะ มีเรื่องราวความรักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณก็ใช้ชีวิตแบบปกติที่สุดนะคะ เกี่ยวเนื่องกับหมายเลข9 9เหรียญเดือน9อยู่แล้วนะคะ เดือน9มีลุ้นเลยว่าจะได้เจอคนถูกใจนะคะ ถ้าเคลื่อนไปหลังจากนั้นก็อาจจะช่วงหลังเดือน9สักหน่อย สักเล็กน้อยก็ได้นะ อยู่ที่ว่า พรหมลิขิตจะให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันตอนไหน แต่ถามว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์ ก็อาจจะมีคนเข้ามาเลือกถึง2คนด้วยนะคะ ดังนั้นจะต้องค่อยๆตัดสินใจเลือกว่าใครจะเป็นเนื้อคู่ เนื้อคู่ดูง่าย เขาเป็น9เหรียญน่ะ เข้ามาแล้วเนี่ย เหมือนกับ support ดูแลช่วยเหลือ โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอเลยนะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิต ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่าคุณผู้ชายคุณก็อาจจะเจอผู้หญิงที่คุณอยากจะเปย์ก็ได้นะ เพราะว่าเขาน่ารักเหลือเกิน ใช่เหลือเกินนะคะ ปลายทางออกมาบอกว่าอนาคตมันมีเหตุต้องเลือกอยู่แล้ว ดังนั้นใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป และเหมือนว่ามีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่ นั่นหมายความว่ามีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่คนคุยเก่านะคะ ห่างกันไป แล้วก็เขายังคิดถึงคุณอยู่แล้วกลับมา แต่ไม่ใช่คนรักเก่าแน่นอน เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ แล้วก็คนที่อายุไล่เลี่ยกันนะคะ แต่ทั้งสองคนเนี่ยฐานะมันตกอยู่9เหรียญทั้งคู่ คือมันดีด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตดีด้วยกันทั้งคู่ แต่เพียงแต่ว่าพอออกเดทแล้วนะ พลังงาน Chariot มันขึ้นเนาะ พอออกเดทแล้วในอนาคต ใครกันที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขสมบูรณ์แบบมากที่สุดในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของอนาคตในวันข้างหน้า บอกใบ้ให้ก็ได้ว่าคู่แท้ที่คุณจะตัดสินใจเลือกเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ พลังงานเขาเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับคนที่คุณ รู้จักคล้ายๆกับคนที่เคยเมตตาเอ็นดูคุณนะ พลังงานมีความอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่มีความมั่งคั่งสูงมากๆทีเดียว นะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การได้รับโชคลาภไม่คาดฝันในเรื่องของการงานนะคะ 9 เหรียญเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกันได้นะคะสำหรับราศีมังกรคนโสดนะคะ โอเค เกี่ยวเนื่องธาตุลม เกี่ยวเนื่องธาตุดินนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา ขอเช็ค energy อนาคตของคุณกับ Angel กันหน่อยนะ เอาละไหนดูซิฮันนีมูนเนี่ยมาการเดินทางขึ้นเลย ไม่ว่ายังไงเดือนนี้หรือถัดจากเดือนนี้ไปหน่อยนึง มีเกณฑ์การเดินทางการออกเดทหรือการเดินทางนำพาความรักมาให้ และขอให้เชื่อใน process ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนคนนี้จะเป็นรักแท้ของคุณนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ก็คือไม่มีสถานะนะคะ สถานะมันไม่ชัดเจนสักทีว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามา เช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอทราบเรื่องราว สถานะคนคุยไม่ชัดเจนสำหรับราศีมังกรนะคะ สถานะคนคุย ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนเลยนะคะไหนเรามาเช็คซิเป็นยังไงนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นรักระยะทางไกลเป็นคนช่างเลือกเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตอีโก้ก็คับอยู่นะคะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยไม่แสดงความรู้สึกนะคะตัวคุณเป็น The World คุณน่าจะอยู่ในโซเชียลมีเดียในเว็บเดทต่างๆแล้วเจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณเยอะธรรมะธรรมโมเป็นคนที่ดูดีนะคะสุขุมลุ่มลึกมันถูกอกถูกใจคุณเสียเหลือเกินนะคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงดูสงบเย็นแต่ก็เดาทางไม่ถูกว่าเขารู้คิดหรือว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงกันแน่นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คฝั่งคุณรู้สึกว่า The Lover ขึ้นเนาะคุณก็รู้สึกชอบเขารู้สึกเหมือนเขามีหลายๆอย่างที่มันตรงนะคะฝั่งเขาก็เป็นสี่ไม้เท้าแหมไพ่ดีนะก็มีพลังงานของ Soul Connect เหมือนกันไม่ธรรมดาแต่ว่าตอนนี้น่าจะคุยผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะเป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันนะคะแหมยากนะที่จะเปิดแล้วก็การ์ดดีขนาดนี้แต่ว่าไพ่หนึ่งเหรียญความรู้สึกของเขาคือมันเหมือนเพิ่งเริ่มคุยไม่ว่าจะรู้สึกอะไรใดๆก็จะต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ก่อนนะคะเก็บมิดด้วยจนคุณเริ่มรู้สึกว่าเดาทางไม่ถูกเลยไม่รู้จะไปต่อยังไงนะคะไม่รู้จะทำอีท่าไหนดีนะคะ ไพ่อนาคตมันเป็นไพ่ของการปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็มีไพ่6ถ้วยอยู่ด้านหลังนะคะคุณทั้งคู่อาจจะมีเกณฑ์จะต้องห่างกันไปสักพักหนึ่งหรือตอนนี้ห่างกันแล้วนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่ากลับมาคุยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมาคุยใหม่ก็กลายเป็นตัวเลือกไปซะแล้ว นะคะไม่งงนะไม่งงสิเพราะว่าจริงๆแล้วคุณชอบเขามากเลยหรืออาจจะสับกันได้แต่เขาไม่เปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้เลย แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นคนแดนไกลแพลนการเดินทางเด็กถือเหรียญเห็นไหมคะช้ามาก คุณอาจจะดีลกับคนคนนี้เกือบ4ปีแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันช้านะคะหรือว่าอาจจะเพิ่งดีลกันนะคะก็ต้องให้รอ4เดือนขึ้นไปนะถึงจะมีแพลนการเดินทางมาเจอ แต่ก็ยังไม่เห็นการเดินทางที่จะมาเจอในเร็วๆนี้เพราะว่าไม่เขาก็คุณนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์การไปออกเดทกับคนอื่นก่อน นะคะ คือชอบไหมเขาก็รู้สึกว่าคุณมีอะไรหลายๆอย่างที่ตรงใจอยู่ แต่บังเอิญว่าก่อนหน้านี้เขาน่าที่จะมีคนอื่นคุยอยู่ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เขาน่าที่มีคนอื่นคุยอยู่ด้วยนะดังนั้นเขาก็ต้องเลือกดีลกับคนที่มาก่อนไปออกเดทก่อน แล้วก็อาจจะไม่ work นะพอไม่ work ก็เลยกลับมาตัดสินใจนะคะออกเดทสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะอาจารย์ซัน เพื่อที่จะเลือก ดังนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะคลุมเครือไปอีกนานมาก ลากยาวไปอีกนานมาก เพราะว่าเขาจะต้องเลือกนะ เขาจะต้องเลือก มันกว่าจะถึงขั้นตอนนั้นน่ะ คุณอาจจะลุ้น คุณอาจจะเสียใจ คุณอาจจะความรู้สึกหลายๆอย่างอ่ะ กว่าที่เขาจะเลือกคุณ ปลายทางมีโอกาสชัดเจน แต่ว่าใช้เวลานานมากนะคะ พลังงานเนื้อคู่มีอยู่ค่ะ High Priestess กับ ไพ่โป๊ปเห็นไหมคะ Hierophant กับ High Priestess เขาก็เป็นคู่กันอยู่ แต่ว่าเป็นคู่คามานะคะ ทำใจไว้นิดนึง เพราะว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะต้องเลือกฉ่ำเลือกนัวนะคะ กว่าที่เขาจะตื่นรู้ก็ยาก เขาไม่ได้ตื่นรู้เหมือนกันกับคุณนะคะ คุณเป็น Judgment กับ The Lover คุณตื่นรู้ก่อนเขา รู้ตัวแล้วว่าใช่ แต่คนคนนี้เอาเหตุผลขึ้นมาเป็นตัวชี้นำ มันก็เลยยาก มันจะวนอยู่นะคะ มันจะวนพายเรือวนในอ่างสักพัก จนกระทั่งได้มาออกเดทกับคุณนะคะ ถึงมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกแล้ว ว่าจะเลือกคนคนนั้น หรือว่าเลือกคุณ ในท้ายสุดเขาก็เลือกคุณ แต่คุณจะต้องใช้เวลาเลยนะ แต่จะต้องรู้สึกเจ็บด้วยอ่ะ น้อยใจ เสียใจมันมี ดังนั้น ถามอาจารย์ซันว่าควรจะทำอย่างไร The Lover Judgment มันขึ้นนะ คุณสามารถที่จะมีตัวเลือกเพิ่มได้ เพราะว่า The Lover มันขึ้นฝั่งคุณนั่นหมายความว่าคู่แท้ของคุณมี2พลังงานนะ เอาดีๆนะ มี6ถ้วยกับมี High Priest กับ Hierophant นะ คุณมีเนื้อคู่ที่ผูกพันชะตาถึง2คน ดังนั้นคนที่ทำให้คุณรู้สึก complete กว่าและเร็วกว่าถ้าเปิดใจจะเป็น The Sun ค่ะ จะเป็นอัศวินถือเหรียญค่ะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่โคตรดีเลย บางทีแรงอายุไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนิสัยนะ ชาวต่างชาติอายุเยอะบางคนก็นิสัยเกิน เลยไปมาก นิสัยยากที่จะเกิน นะ ดังนั้นเราจะต้องรู้จักทำไมคะอาจารย์ซันสอนเสมอเลยลูก รักตัวเองนะ High Priestess รักตัวเองนะคะ High Priestess รักตัวเอง รู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีไม่เลือก นะ แล้วก็จากมาอย่างเงียบๆนะ แล้วก็มาเริ่มใหม่กับ1เหรียญของเธอนะคะ พลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติ เกี่ยวเนื่องกับชาวท่าน้ำ เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติที่อายุน้อยกว่าคุณแถบยุโรป เกี่ยวเนื่องกับชาวท่าดินนะคะ แล้วก็ อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณจะเป็นควีนถือถ้วยอ่ะนะคะ ดังนั้นขอให้คุณตัดสินใจเลือกให้ดี อันนี้คืออ่านแบบตีความโดยละเอียด ไม่ใช่ไม่สมหวังนะ สมหวังมันก็แลกมากับความเจ็บ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นที่หนึ่ง กับอีกคนนึง ถ้าเปิดใจแล้วเป็นที่หนึ่งตั้งแต่ต้น จะเอาใครนะ ตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะ ตัดสินใจเลือกให้ดี เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานจากแองเจิลกันเลยนะ ว่าด้วยเรื่องอนาคตของคุณนะเกี่ยวเนื่องกับโซเชียลมีเดียนะคะถ้าเป็นคนไทยด้วยกันคุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกันหรือว่าใช้เวลาทางโซเชียลค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยคนโสดคู่แท้นะคะที่จะตามมาจากคนคนนี้ส่วนคนคนนี้ที่พลังงานเป็นโป๊ปเนี่ยมีครอบครัวแล้วมีลูกลูกเต้าเขาอาจจะโตผ่านการหย่าร้าง โอเคค่ะ Playfulness ขอให้ทำอะไรก็ตามนึกถึงความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะเอาจริงๆคุณจะมีคนที่ใช่เข้ามาให้เลือกดังนั้นขอให้ give your relationship a chance ให้โอกาสตัวเองดีที่สุด อย่าไปให้โอกาสคนอื่นนะคะเราไม่ใช่มูลนิธิโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยที่ สุดท้ายแล้ว คนโสดเอาขออภัยค่ะไม่ใช่คนโสดคนโสดอะไรก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอทราบพลังงานคนมีคู่นะคะราศีมังกรค่ะ คนมีคู่ราศีมังกรเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวซันขึ้นมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น <laughs> แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมเนาะนะเขาอาจจะอยากมีบุตรแต่คุณยังไม่พร้อมหรือว่าเขาอาจจะอยากรีบแต่งงานแต่คุณยังไม่พร้อมหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้แต่พลังงานที่ฝั่งเขา ไพ่เลือกค่ะไพ่ปรึกษาไพ่เลือกไพ่การเคลื่อนย้ายโยกย้ายนะคะ ไพ่ของการหาทางออกร่วมกันเยอะอยู่นะคะสำหรับ เดือนนี้เดือนกันยายนแต่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี นะคะอีก1ปีข้างหน้าหนีไม่พ้นคงจะต้องแต่งงานนะคะไพ่ครอบครัวขึ้น3เหรียญขึ้นด้วยรวมถึง1เหรียญแล้วก็สี่ไม้เท้ายังไงก็คงจะต้องแต่งงานแล้วยังไงก็คงจะต้อง ย้ายถิ่นฐานในแบบที่คุณปฏิเสธไม่ได้มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือในหลายๆท่านอาจจะมีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวนะคะคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์เปลี่ยนศาสนาซึ่งตรงนี้คุณก็รู้สึกลำบากใจมากๆเลยนะเพราะคุณอาจจะดีลกับเดอะซันอาจจะเป็นชาวอาหรับชาวตะวันออกกลางได้ด้วย เขาหรือเธอคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณแล้วก็เร่งแล้วอ่ะอยากจะแต่งนะซึ่งคุณอ่ะยังรู้สึกกังวลอยู่ กังวลหลายเรื่องในประเทศถิ่นฐานที่คุณจะไปนะคะแต่เหมือนเขาจะไม่ค่อยมีทางเลือกให้คุณได้มากนัก นะถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคู่ของคุณ ก็มีเกณฑ์ว่าการเป็นอยู่หลังจากสมรสแล้วมันจะเป็นลักษณะไปไปมามาที่ฝั่งเขา ซึ่งเขาจะให้คุณเป็นฝ่ายเลือกนะเขาอาจจะสามารถมาอยู่กับคุณได้แค่4เดือน7เดือนนะคะอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะ อาจจะเดือนหนึ่งหาได้2ครั้งนะครั้งหนึ่งก็ได้แค่7วันอย่างเงี้ยคุณรับได้ไหมกับการที่คุณไปอยู่กับเขาเลยพร้อมวีซ่าพร้อมการเปลี่ยนแปลงชีวิตพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่พร้อมกับการทำงานใหม่หรือถ้าไม่อยากทำงานอยากอยู่บ้านเฉยๆก็ต้องตกลงกันให้ดีๆแต่ว่าควรที่จะมีอาชีพไว้รองรับเสมออาจารย์ซันก็บอกทุกครั้งเลยมีเกณฑ์การเปลี่ยนชีวิตนะคะหลังจากการแต่งงานแบบ 100% เต็มนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่นะทั้งที่อยู่ใหม่ประเทศใหม่นะคะเพื่อนใหม่ที่ทำงานใหม่นะคะ มันต่อเนื่องจากการที่คุณแต่งงานกับคู่ของคุณนะคู่ของคุณก็เป็นคนที่มีฐานะดีแหละนะคะเอาจริงๆเรื่องงานเขาไม่ได้ซีเรียสเขาซีเรียสที่ว่าคุณจะย้ายไปอยู่กับเขาไหม แล้วก็เรื่องของพิธีการแต่งงานอีกนะคะก็จะสามารถ ถ้าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องศาสนาคุณอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนศาสนาเรื่องการจดทะเบียนสมรสใดๆทั้งหมดมันตกมาที่ฝั่งคุณหมดเลยดังนั้นมันก็เลยอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาของการวางแผนแต่โชคดีที่ อาจารย์ซันไม่ได้เห็นดราม่าเลยดังนั้นทั้งคู่หาทางออกหาทางลงได้ร่วมแรงร่วมใจกันแล้วมันจะสำเร็จนะคะเพราะพลังงานด้านหลังของอนาคตเนี่ยมันมีทั้ง10ถ้วยมีทั้ง3เหรียญในการร่วมแรงร่วมใจเป็นทีมเวิร์กที่ดีมันก็เลยทำให้บทสรุปออกมาดีมากๆเห็นไหมคะเป็น1ไม้เท้าด้วยเป็น1เหรียญด้วยนะคนนี้ก็ชนะความรักชนะทุกสิ่งคือหน้าที่จะหาทางออกร่วมกันได้นะคะโดยที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมากทางออกที่ดีคืออะไรคือเวลาค่ะคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวเองนะคะเตรียมที่เตรียมทางนะก่อนที่จะย้ายถิ่นฐาน แล้วก็คุณก็อาจจะมีความจำเป็นต้องมีสถานที่สำหรับรองรับตัวคุณเวลาที่คุณจะต้องกลับมาประเทศไทยเพื่อพักรอเรื่องวีซ่าเพราะว่าเห็นว่ามีบ้านเห็นว่ามีอสังหาริมทรัพย์ทั้งที่ไทยและที่ต่างประเทศนะคะถามว่าปลายทางเขาดูแลดีไหมเขาดูแลดีเพราะว่าเป็นคิงถือเหรียญนะคะมั่นคงแล้วก็ดูแลในลักษณะที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะส่วนคุณผู้ชาย คุณก็อาจจะต้อง เรียกได้ว่า เสียสละเพื่อคุณผู้หญิงของคุณหน่อยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นต่างจังหวัดนะ ซึ่งมันต้องเตรียมการเยอะเลยนะ โดยเฉพาะแผนการมีบุตร ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมเรื่องมีบุตร สามารถคุยกันก่อนได้นะคะ คุณทั้งคู่พอเวลาแต่งงานอยู่ร่วมกัน มันมีเกณฑ์ว่าจะได้มีอสังหาริมทรัพย์ ได้มีธุรกิจ อนาคตก็จะได้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ grow old together ประมาณนี้ก็ดีใจด้วยนะ แล้วก็คุณผู้หญิงของคุณเนี่ยเก่งมากๆ เป็นคนที่ทำงานเก่งขยันชอบทำงานอะไรใดๆหลายๆอย่าง ดังนั้นเรื่องเงินทองมองไม่เห็นว่าจะเป็นปัญหาเลยนะคะ ในอนาคตเป็นปัญหาตรงที่ตัวคุณน่ะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะจะไหวไหม แต่มองดูว่าไหว แต่จะลักษณะค่อยเป็นค่อยไป ดังนั้นปีหน้ามีเกณฑ์การจะได้แต่งงานย้ายถิ่นฐานนะคะสำหรับราศีมังกรเอาล่ะเดี๋ยวเรามา เช็คพลังงานจากแองเจิลกันหน่อยนะคะ ถึงอนาคตของชาวราศีมังกรนะ คนมีคู่นะ อนาคตมันมีการมั่นการแต่งเห็นไหมคะ engagement แล้วก็เนี่ยคุณอาจจะต้อง ทิ้งที่อยู่ทิ้งถิ่นฐานนะคะ ลาจากเพื่อนญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปอยู่กับคู่ของคุณ แต่ว่า it is safe for you to love มันเป็นที่ที่คุณควรจะต้องไป นะคะ มันเป็นที่ที่คุณจะต้องไปอยู่กับคู่ของคุณ แล้วก็ เรียกได้ว่าอนาคตอ่ะมันก็จะเจริญเติบโต มีความสุขสุขสบาย แล้วก็ปลอดภัยในความสัมพันธ์ในการเป็นอยู่ด้วยนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ